หอมแดงเราใส่ลงไปเลย ต้นหอมผักชีเราใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากัน สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำอาหารกันค่ะ กับครัวสร้างอาชีพ by ชมดาวค่ะ วันนี้มาทำเมนูลาบหมูค่ะ มาดูเครื่องปรุงกันเลยค่ะ มีอะไรบ้าง มีหมูสับค่ะ ข้าวคั่ว พริกป่น น้ำปลาค่ะ เพิ่มความนัวด้วยน้ำปลาร้านิดหน่อยค่ะ ผงชูรสนี่ขาดไม่ได้เลยนะคะ พวกตำ พวกยำ พวกลาบเนี่ยค่ะ ชูรสหนึ่งช้อนชา หอมแดง พริกแห้งคั่วค่ะ ต้นหอมผักชีค่ะ ค่อนข้างเยอะค่ะ ต้องใช้ค่อนข้างเยอะค่ะ ต้นหอมผักชี มะนาวค่ะ ผักเตรียมไว้ค่ะ ไว้ทานกับลาบ เรามาทำพร้อมกันเลยค่ะ พอกระทะร้อนแล้วใส่น้ำมันนิดหน่อยค่ะ ใส่น้ำมันแค่นิดเดียวนะคะ เราจะรวนหมูให้สุกเลยค่ะ เราจะผัดหมูให้หมูมีกลิ่นหอมก่อนนะคะ ให้เนื้อหมูมีกลิ่นหอมก่อน เราจะรวนให้หมูสุกแล้วก็หอมก่อนค่ะ แล้วเราค่อยเติมน้ำนิดหน่อย การรวนหมู การผัดหมูให้หอมก่อนนี่เป็นเคล็ดลับเลยนะคะ บางคนเอารวนใส่กับน้ำลวกไปเลยอย่างนี้ก็ไม่อร่อยนะคะ ต้องรวนหมูแบบนี้ก่อนค่ะ นี่ค่ะ พอน้ำในตัวหมู พอน้ำในเนื้อหมูออกมา น้ำมันออกมา มันจะมีกลิ่นหอมค่ะเพื่อนๆ แบบ แบบนี้ใช้ได้เลยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ หมูสุกแล้วค่ะ มีกลิ่นหอมออกมาแบบนี้ค่ะ แบบนี้โอเคเลยค่ะ เราเติมน้ำลงไปเลยค่ะ เราเผื่อน้ำข้าวคั่วพริกป่นเนาะ เราจะใส่น้ำอีกค่ะ เดี๋ยวน้ำจะแห้งตอนเราใส่ข้าวคั่วพริกป่นนะคะ รอให้น้ำเดือดก่อนค่ะ แล้วค่อยปิดแก๊ส โอเคค่ะ ปิดเตาเลยค่ะ เราปิดแก๊สเลยนะคะ น้ำประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ ถ้า ถ้าน้ำน้อยกว่านี้เวลาเราใส่ เวลาเราใส่ข้าวคั่วมันจะดูดเอาน้ำไปหมดนะคะ เราใส่น้ำประมาณนี้เลยค่ะ โอเค เรา เราพักให้หมูเย็นแป๊บหนึ่งค่ะ ไม่ต้องเย็นมาก แค่รอ ให้คลายความร้อนแป๊บหนึ่งค่ะ แล้วค่อยมาปรุง รอสักพักค่ะ แป๊บหนึ่งค่ะ ถ้าเราปรุงไปเลยเดี๋ยว ต้นหอมผักชีของเรามันจะสุกนะคะ เพื่อนๆ เราต้องให้ ความร้อนมันคลายตัวก่อนค่ะ แค่พออุ่นๆนะคะ ให้หมูเราอุ่นๆ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ เราก็จะปรุงรสเลยค่ะ ปรุงรสเลย ใส่ข้าวคั่ว ข้าวคั่วเราประมาณ สองช้อนโต๊ะค่ะ ใส่เข้าไปเลย พริกป่นค่ะ ประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะ ข้าวคั่วค่ะ ประมาณ เอ้ย ผงชูรสค่ะ น้ำปลา หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เพิ่มความนัวด้วยน้ำปลาร้านิดหน่อยค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกัน คนให้เข้ากันค่ะ แล้วชิมรสดู ความเผ็ดนี่ตามชอบเลยนะคะ ความเผ็ด ใส่หอมแดงเลยค่ะ หอมแดงเราใส่ลงไปเลย ต้นหอมผักชีเราใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากัน หรือเพื่อนๆจะใส่ใบมะกรูดซอยก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบเลยค่ะ หอมแดงก็ใส่เยอะกว่านี้ก็ได้นะคะเพื่อนๆ ดูน้อยไปนิดนึง เติมมะนาวค่ะ เติมมะนาวสักสองซี่ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เห็นไหมคะ น้ำก็จะขลุกขลิก ประมาณนี้พอดีค่ะ จะไม่แห้งเกินไป ประมาณนี้เลยค่ะ น้ำ มาจัดจานกันเลยค่ะ ตักใส่จานแล้วค่ะ ตกแต่งให้สวยงาม เราจะแต่งด้วยพริก พริกแห้งคั่วค่ะ ที่เราคั่วเมื่อกี้เนี่ยค่ะ พริกแห้งคั่วใหม่ๆ หอมๆค่ะเพื่อนๆ เสร็จเรียบร้อยค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ เราจะเสิร์ฟกับผักค่ะ มีผักสลัด มีแตงค่ะ มีมะเขือเปราะ ผักชี พริกกระเทียมค่ะ ตามชอบเลยค่ะผักเนี่ย พร้อมเสิร์ฟค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งกิ้งๆ เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ